เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้ มาเร็วพอกันพอกัน
ถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อนให้ให้ให้ตำรวจทำงานก่อน
ไม่ลงไม่ลงกันใช่ไหม
แทงกระโจก
ตำรวจทำงานไปตำรวจทำงานก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ลงใช่ไหมมาเร็วพอกันพอกันพอกัน ตำรวจทำงานไปตำรวจทำงานก่อน
ก้านหน่อยก้านหน่อยข้างนอกก้านหน่อยขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตข้างนอกก้านหน่อยไอ้เป็ดตรงนู้นพี่ดุลอยู่ตรงนู้นไหมอยู่ตรงนู้นไหมเดี๋ยวออกตรงนี้ ไปไป โอเค ไปไปไป
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ววิ่งดิ เอาไปเร็วเร็วดิเอา มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้
เอาไปดิไปดิไปเลย ไปไปไป ไปดิมาเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ